ประชาชนเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อืม
อืม
อืมนะครับ พี่ตู่ครับวันนี้ดูคำพูดของพี่ที่เคยพูดไว้หลายครั้งว่าไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนจัดตั้งรัฐบาลถ้าเกิดว่าไปจับมือกันแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเริ่มมีคนจะเอาคำพูดนี้ไปพูดไปถามไปร้องกับพรรคเพื่อไทยแล้วว่าเนี่ยมันเป็นการโกหกหลอกลวงประชาชนเพิ่มเติมเข้ามาในในในข่าววันนี้นะครับ
ก็วันนี้เรืองไกรเขาไปร้องกกตแล้วนี่
ครับ
ว่าเข้าข่ายหลอกลวง
ก็ได้ไง
อืม
เห็นไหม คือปัญหาในการแก้ไขปัญหาทางการเมือง เพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ย มันก็ต้องเสียทีละตอน
ใช่
ก็คือว่าต้องการได้อย่าง มันก็ต้องเสียอีกอย่าง เพราะไม่ยึดหลักความตรงไปตรงมากับประชาชน คือความเป็นจริงณขณะนี้ไม่ว่าเดินในสูตรไหนเนี่ย ล้วนแต่พังพินาศทั้งสิ้น เมื่อตะกี้พี่นกเขาว่ากรณีพรรคก้าวไกลจะข้ามไปโหวตให้ในสสเขาออกแบบเลยทำโพลเฉพาะตัวเลย
อืม
นะครับก็คือหมายความมันจะเห็นด้วยหรือไม่ถ้าจะไปโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ก็เสียงส่วนใหญ่เป็นเอกฉันท์สสเกือบทั้งพรรคเขาก็ทำอย่างนี้และมติชนก็รายงานข่าว เพราะฉะนั้นในเส้นทางนี้เนี่ยนะครับ ยาก
เออนิดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้นะพี่ตู่อันนี้จะล่มเร็ว
อ่า
พี่โอเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยมันเป็นการบิดเบือนเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ
อ่า อ่า
อันนี้เท่ากับว่า คุณร่วมมือกันยกอำนาจให้ ทหารเลย จะมาเร็วเลย
เพราะว่า เพราะว่าก้าวไกลนี่เขาก็ไม่เล่นเกมนี้ด้วย
อืม
ก็คือหมายความว่าจะไม่ไปโหวตให้อะ
อืม
เพราะว่าเขาทำโพลประชาชนไม่เห็นชอบในท่ามกลางที่
อืม
พรรคเพื่อไทยกำลังโลดแล่นอยู่ในเวลานี้ ประเด็นต่อมาก็มีการพูดกันว่า จะให้ในส่วนของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม
มาเป็นคนๆแปลว่าให้มาเป็นงูเห่า ต่อให้เป็นงูเห่าทุกคนนะ
อืม
สมมติว่าเป็นงูเห่าทุกคน
อืม
ยังจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ถ้าก้าวไกลยืนนิ่งแบบนี้
ใช่
เห็นไหม คือหมายความว่ามันต้องใช้เสียงสามเจ็ดหกและถ้ามาแบบนี้สวก็ไม่โหวตให้
ครับ
เห็นไหมตายคาที่เหมือนกัน
ก็สภาพมันผิดปกติ
อ่า
เออ
ถูกต้องนะครับเดินทางไปจับมือซีกนี้ถ้าไม่ถึงรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็ไม่ได้สว จับมือกับประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ไม่รู้จับใคร เพราะว่าพรรคก็บริหารการจัดการไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม การที่จะตั้งรัฐบาลในลักษณะที่ไม่ตรงไปตรงมากับประชาชน ก็ต้องเจอผู้ชุมนุมทุกวัน
อืม
แล้วก็อย่าได้บิดเบือนเหมือนวันนี้ญาติวีรชนเข้าไปเนี่ย
อืม
ผมเองก็ไปออกรายการโทรทัศน์เนี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ ที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นสสหน้าใหม่คนหนึ่งเป็นคนหน้าเก่า เขาบอกว่า วิริยะปีชนเขาให้กำลังใจเขาให้กำลังใจในการจัดตั้งรัฐบาล แต่เขาไม่เห็นด้วยกับการจับมือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ก็คือแปลความกันว่ามันไปไม่ได้อยู่ดี แท็กซี่นะครับที่เขาไปในของจริงทั้งนั้น นะครับ เพราะว่าโดยสภาพการอย่างที่ผมบอกว่าที่น่ากลัวกว่าด้อมส้ม คือคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเอง ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกทรยศเขาถูกหักหลังเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับจากข้ามขั้วมาขั้วข้ามวันนี้พูดคำใหม่แล้วสลายขั้วละ เห็นไหม คือจะคุณจะเลี่ยงอย่างไรก็ตามอ่ะ หรือว่าคิดจะโชว์ความเหนือกว่าอย่างไรก็ตามอ่ะ มันไม่มีวันจะสำเร็จ เอาก่อนว่าสัปดาห์นี้รวบรวมเสียงโดยเปิดเผย ว่าจะได้เสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดยังไงโดยเปิดเผยก่อน ว่าคุณจะไปจับมือกับใคร ให้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดถ้าไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐนะ พลเอกประวิตรก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาชวน <laughs> นี่สบายที่สุด เพราะว่ามันหนีไม่พ้น แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ซึ่งคิดพยายามที่จะเลี่ยงบาลีพยายามจะแต่งตัวอะไรเนี่ย ผมถามจริงๆไม่มีความรู้สึกละอายใดๆทั้งสิ้น สภาพพรรคการเมืองเอาแค่ว่าแต่ละคนเนี่ย เอาคลิปที่ตัวเองไปปราศัยมานอนฟังและให้นอนหลับเถอะ มันไม่ใช่เรื่องว่าประชาชนเขาจะไปขัดขวางอะไร แต่ประชาชนเขาหลงเชื่อคุณนะ ว่าคุณประกาศหนึ่งสองสามสี่เส้นเศรษฐาบอกว่าถ้าเลือกภูมิใจไทยจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้วไง นะยอมติดคุกเพราะว่าไม่เห็นด้วยเรื่องกัญชานี่เขาไปถอนฟ้องให้แล้วแล้วไง แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า คือความไม่ซื่อตรงกับประชาชนคุณหาเสียงมาอย่างไรเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบไอ้นี่กลายเป็นเหตุผลเหตุผลที่น่าเกลียดน่าชังมากนะ ว่าเป็นการรณรงค์เพื่อให้ได้คะแนนเสียงเนี่ย คุณจะอธิบายอย่างไรบรรดานักพูดทั้งหลายเนี่ย ซึ่งกำลังจะแท็กกันไปเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าประชาชนของจริงเนี่ยเขารับไม่ได้ แต่ว่าประชาชนที่คุณจะขนแม่กำลังใจคุณก็ขนไปเถอะ แต่นั่นมันไม่ใช่เจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นเนี่ยนะครับ การหักดิบประชาชนเนี่ยไม่ได้หักดิบพรรคการเมืองด้วยกันนะ หักดิบใหญ่ที่สุดคือคุณไปหักประชาชนนะ แล้วหักประชาชนจะไปวางแผนแต่งหน้าแต่งตาคือพรรคการเมืองใดๆก็ตามเนี่ย ที่ไปสมคบการเล่นละครด้วยเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าคิดว่าจะเป็นรัฐบาลแบบนี้ผมเชื่อว่าจะยิ่งยากตามลำดับ
จะล่มจะล่มทุกครั้ง
เขาจะเขาจะไปแบกความเกลียด
เออ
นะครับของประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยแล้วเขาไปหารได้ยังไง
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์เขาจะหาเรื่องไปเดือดร้อนกันทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับขณะนี้เรื่องการกล่าวอ้างต่างๆที่หยิบยกขึ้นมาในการพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลมันล้มเหลวทั้งสิ้น เพราะนี่นะครับเอาเพียงแค่ว่าแสดงตนโดยเปิดเผยสองร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะ เพราะว่าประชาธิปัตย์มาไม่ได้พรรคนี้จบนะ
จบเลย
เอามาจากไหนอ่ะ บอกไม่เอาพรรคสองลูก แล้วจะเอามาจากไหนให้มาเป็นคนๆไอ้พวกนั้นถ้าพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ไม่ปล่อยมันจะกล้ามาเอาเอาเอาที่เป็นของจริงก่อน หรือว่ามายกก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ มันเดินยิ่งเดินมันก็ยิ่งตัน แต่อย่าไปอธิบายกับประชาชนว่า มันมีความจำเป็น บางคนพูดลืมพรรคเพื่อไทยพูดประเทศไทยต้องไปต่อไอ้นั่นคำขวัญของพลเอกประยุทธ์ เนี่ยอันนี้ในรายการผมนั่งดูฟังประเทศไทยต้องไปต่อไอ้นั่นคำขวัญของรวมไทยสร้างชาติ เห็นไหมคือมันเลอะเทอะกันไปได้ถึงขนาดนี้คือคือเบลอเหมือนกันอ่ะเพราะว่าต้องมาสัมภาษณ์และต้องมาพูดในสิ่งที่ที่ตัวเองเคยว่าเขามาทั้งสิ้น เราไม่ใช่บอกว่าประเทศนี้มันคุยกันไม่ได้ แม้จะตั้งชื่อคณะหลอมรวมยังไง แต่ว่ามันต้องมีหลัก หลักก็คือว่าระหว่างการเข้าสู่อำนาจคุณต้องรับผิดชอบในหลักที่ สัญญากับประชาชนไว้อย่างไรให้คำมั่นประชาชนไว้อย่างไรเอาเป็นหลักเสียก่อน และถ้าไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาได้เนี่ยอย่าอ้างประเทศชาติและอย่าอ้างประชาชน เพราะการเป็นนักการเมืองตระบัดสัตย์นั้นเนี่ย จะนำพาสู่การล่มสลายของประชาธิปไตยนะ คิดว่าจะจะตั้งรัฐบาลง่ายหรือวิธีการแบบนี้ คนทั้งบ้านทั้งเมืองที่เขาเลือกคุณเขากินแกลบยังไงสิบล้านเสียง หรือว่าคนเลือกไอ้คนสิบล้านเสียงไม่ไม่ได้ยินหูไม่ไม่ไม่มีหูไง หรือว่าเลือกเพราะได้ยิน ลองประกาศก่อนว่าจะจับมือกับเนี่ยประชาธิปัตย์จับมือกับภูมิใจไทย
อืม
นะครับวันนี้ยังไม่ได้นะนี่จะเอาเป็นคนคนรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ถ้าคุณไปหาเสียงแบบนี้คุณจะได้ไหมนะ
อืม
ก็เห็นอย่างชัดเจนว่า ไอ้วิธีการตบตาประชาชนเนี่ย นักการเมืองควรจะปฏิบัติหรือไม่ คือเดินมาถึงจุดนี้ได้ไงที่ผมบอกเมื่อวานวางแผนปิดกิจการนี่ไง
อืม
เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวขายดีอะ
อืม
แล้วไม่รู้จะเลิกยังไงก็ก็ตีแมงวันแล้วคอยใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวให้คนมากินเห็นอะ
อืม
ไม่ไหวอ้วกแตกไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยเลย มันมันไม่มีทางอื่นเลย
เออ
คือมันคิดยังไงก็เหมือนตีมาตีแมลงวันใส่ชามก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
แล้วไปเสิร์ฟและคนเห็นด้วยอยู่ชั้นบนด้วยวางบนลูกชิ้นด้วยอ่ะ
อืม
อืมจัดไว้อย่างดี
ก็เพื่อต้องการสงสัยว่าทำอะไรอยู่ไง ว่ามันผูกพันเนี่ยนะครับถ้าเป็นบริษัทก็วางแผนปิดกิจการหรือเปล่า หรือต้องแลกกับการกลับบ้านถึงหน้ามืดขนาดนี้ คือการเมืองมันต้องมีความชอบธรรม ลองอธิบายเรื่องความชอบธรรมสักข้อ พออธิบายเนี่ยนะครับเรื่องข้ามขั้ว ก็บอกว่าเขามาเองมาเองก็ถูกซัดอีกก็เหมือนกันนี่บ่า วันนี้สลายขั้วแล้ว
อืมอืมอืม
คุณเอาอย่างไรกันแน่ เห็นไหมพอมันผิดแล้วมันผิดตลอดอ่ะคือมันพยายามที่จะอธิบายแต่งตัวยังไงก็ตามมันผิด นะครับและพรรคไหนบ้าไปโหวตให้เขาฟรีๆนะประชาชนช่วยไปตามไปกระทืบนะ
เออ
ด้วยการไม่เลือกในครั้งหน้าคือนี่คือปัญญาอ่อนหนักเข้าไปอีกนะ
ครับ อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า คือข่าวมันพยายามจะปล่อย ตอนบอกเลิกกับพรรคก้าวไกลเนี่ยอ้าว
อืม
นี่ฟังพวกเนี่ยนะครับที่ไปออกรายการผมถามว่าเขาเจรจากันเรื่องอะไร มาถึงก็แจ้งเพื่อทราบเลย
อืม
นะครับว่าเขาไม่เอา
เออ
นะครับแล้วก็อ้างจินตนาการที่พิสูจน์อะไรไม่ได้ แล้วก็แยกทางวันนี้จะไปขอเสียงเขาอะ วันนั้นยังบอกเขาเลยว่าอย่ามาเที่ยวโหวตให้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวไม่พอใจเดี๋ยวบรรดาสสไม่พอใจวันนี้ต้องการอีกแล้ว
อืมอืม
และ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 ถ้าก้าวไกลปัญญาอ่อนขึ้นมาเนี่ย
อืม
ว่าไง
อยากกินข้าวเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเขาก็ทำโพลแล้วไง เขาก็ทำโพลแล้วชาวบ้านเขาแม่เลือก
เออ
เขาแม่ไปโหวต
เออ
ไอ้เรื่องนี้ก็จบข่าวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็คือหมายความว่าไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนเนี่ยนะครับงูเห่า ในซีกรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไอ้นี่หนักงูเห่ามาจากเพื่อไทยนี่มันน่าง่ายกว่าไหม
อืม
เพราะเขาเห็นหน้าพลเอกประยุทธ์เห็นหน้าพลเอกประวิตรใครกล้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองผมบอกว่า ครั้งนี้มันสาหัสสากัน การเป็นรัฐบาลแต่เดินตลาดไม่ได้เนี่ย ไปที่ไหนคนก็สาปแช่งคุณจะเป็นรัฐบาลทำแมวอะไรนะ เป็นเพื่ออะไรก่อน
อืม
มันเหมือนว่ากิจการจะเลิกอ่ะเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวจะเลิกวางแผนขายถ้วยขายชามขายหม้อก๋วยเตี๋ยว ขายตะเกียบกันแล้ว เห็นไหมว่าการเมืองพอมันเพราะมันหลักคิดมันผิด หลักคิดแรกถ้าไม่ซื่อตรงกับประชาชนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักพูดขนาดไหนนะ นักพูดขนาดไหนนะครับถ้ามันไม่มีความจริงเนี่ยผมเองก็เห็นนักพูดสอบตกกันเป็นทิวแถวเลือกตั้ง และนักพูดจำนวนมากก็สอบตกเป็นทิวแถว นะครับหลังจากพูดโกหก มันไม่ใช่ว่าพูดเก่งแล้วจะไปไปโกหกกับประชาชนได้นะ
อืมอืม
ก็การแข่งขันวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเทียบการพูดพรรคก้าวไกลมันจะสู้พรรคเพื่อไทยได้นักพูดอยู่พรรคเพื่อไทยหมด แต่ถามว่าทำไมคนเชื่อก้าวไกลมากกว่ามันไม่ได้อยู่ที่การพูดมันอยู่ที่ว่าใครพูดอะไรและใครจะเชื่อ วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน การอธิบายตรรกะเหตุผลเนี่ยนะครับที่น่าอับอายเนี่ยผมรู้จักหลายรู้จักกันทั้งนั้นไม่ใช่รู้จักหลายคนรู้จักทุกคน ว่าควรจะอับอายกันได้แล้วในการอธิบายว่า คือแท็กเถียงอะไรไม่ได้สุชาติตันเจริญมันต้องตอบคำถามนี่ซ้ำซากเห็นไหม เห็นไหมคือผมผมนี่เจอพวกนี้มันน่ารำคาญที่สุดเราอธิบายกี่ครั้งว่าก็ไม่ฟังไปไปมามาบอกประเทศไทยต้องไปต่อที่ผมบอกลืมคำขวัญของตัวเองหัวใจคือประชาชนประเทศไทยต้องไปต่อ
ความจริง เออความจริงไม่ต้องฟังพี่นะเรื่องสุชาติอะไปฟังมดดำ
มดดำเนี่ยพูดชัดที่สุดแล้ว
เออ
นะครับแต่ว่าพอเถียงอะไรไม่ได้ไง
อืม
คือความจนมุมทางการเมืองผมบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ คนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามไปขับไล่คุณในเรื่องธรรมดามาก แต่คนที่เลือกคุณมาขับไล่คุณ หน้าทุกหน้าเนี่ยครับที่ออกไปที่หน้าพรรคเนี่ยของจริงทั้งนั้น มันมีของปลอมที่ไหนไอ้ของปลอมไอ้ไอ้ไอ้พวกนางแบกนายแบกทั้งหลายเนี่ย ไอ้นั่นแหละปลอม แต่ของจริงเนี่ยนะครับประชาชนที่เขาร่วมเป็นร่วมตายเนี่ย มันไม่มีใครไปทนกับพฤติกรรมอย่างนี้ได้
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า บรรดาเยาวชนทั้งหลายเนี่ยนะครับในฐานะที่ว่าเตือนฐานะคนที่อายุมากกว่า แม้ว่าจะประเด็นจะชอบธรรมนะ
อืม
แต่วิธีการมันไม่ได้การใช้ถ้อยคำภาษาท่วงทำนองเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังแม้ว่าประเด็นที่ไปเป็นประเด็นชอบธรรม
ใช่ใช่
ครับ
แต่ท่วงทำนองเนี่ยมันเสียความชอบธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ที่ดีของ เราเองก็ผ่านการเป็นนักศึกษามาก่อน คือถ้าให้คนอื่นวิพากษ์ไม่ได้ตัวเองก็วิพากษ์ตัวเองได้นะ และควรจะปรับกระบวนทัศน์กระบวนความคิดเสียก่อน การขับเคลื่อนทางการเมืองไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีการอย่างนั้น นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ถ้อยคำอย่างนั้นเลย เพราะว่าหลักเนี่ยประเด็นมันได้เปรียบอยู่แล้วแต่วิธีการเสียเปรียบเห็นไหม วิธีการเสียความชอบธรรมอันนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำอย่างนั้นเลย นะครับคือถ้าฟังก็คิดได้ก็คิดคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็สุดแท้แต่ แต่ผมเองก็เห็นว่าประเด็นที่ชอบธรรมแต่ถ้าไปเคลื่อนด้วยวิธีที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย มันจะเกิดความเสียหาย
จะทำให้เสียประเด็นไปด้วย
อาจจะเสียประเด็นไอ้ความจริงเนี่ยนะครับการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ซึ่งไม่มีวันสำเร็จด้วยนะ มันเสียความชอบธรรมสิ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ไปประนามเขาเนี่ย จะต้องไม่ทำตัวที่ไม่ชอบธรรมกว่า ไอ้นี่หลักง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าจะไปกันอีกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ แต่ควรจะทบทวนเรื่องท่วงทำนอง หลักการนักเคลื่อนไหวที่ผมพูดเป็นประจำ ที่นักคิดนักเขียนนักเคลื่อนไหวก็พูดกันมาต่อกันมาเนี่ย มีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ นะครับสามคำนี้ นะครับมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ เอาพอพอดีที่ว่าคนรับได้ ก็คือหมายความว่าในการที่จะถกปุจฉาวิสัชนานะครับมันมีท่วงทำนองมีภาษาที่จะสู้กันได้ ในเรื่องของความชอบธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็วาดหวังกันว่าท่วงทำนองแบบที่เห็นเมื่อวานนั้นนะ นะครับมันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงอยู่ไม่มีใครสมมติไม่มีใครพับเพียบไปชุมนุมหรอก
ครับ
นะครับแต่ว่าท่วงทำนองการใช้ภาษา เรื่องราวต่างๆ เต็มไปด้วยเหตุเต็มไปด้วยผล และก็จะได้ความชอบธรรม
แต่ว่ามันมีอย่างนี้นะ คือผมรู้สึกว่า คือน้องๆเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับพฤติกรรม สั่งสมแล้วก็มีการส่งเสริมให้ท้ายมาโดยตลอด คือก่อนที่มันจะรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่บ่งชี้ว่ามันอาจจะเกิดแบบนี้
อืมอืม
แต่บรรดาพวกที่ให้ท้ายพวกที่ส่งเสริมเนี่ยนะ ไอ้บรรดาพวกเหล่านี้มันก็ไม่เคยส่งสัญญาณเตือนหรือให้ข้อคิดกับเด็กพวกนี้เลยนะแต่พอเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดนะ เราก็จะเห็นว่าไอ้นั่นออกมาพูดซึ่งเป็นคนฝั่งฟากที่ตัวเองเคยหนุนเด็กพวกนี้ทั้งนั้นนะไม่เคยให้สติเลย แต่พอวันนี้เกิดขึ้นก็เที่ยวไปนั่นเขาเหมือนกัน
คือ คือเราเนี่ยในฐานะที่คนผ่านมาก่อนเนี่ยก็วาดหวังว่าเสียงนี้จะได้ยิน
ครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ประเภทว่าถ้าเป็นลูกตัวเองจะฆ่าทิ้งไอ้นี่มันก็เกินไป
อืม
ใช่
ไอ้นี่ก็หนักกว่า
อืม ครับ
นะครับแข่งว่าใครวุฒิภาวะ นะครับต่ำกว่าใครหรือว่าใครสูงกว่าใครเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสังคมมันมันหนักมากนะ
ก็พอมันไปอยู่ในตรงนั้นแล้วมันไม่มีใครเตือนสติเลยอ่ะต้องยอมรับว่านี่ยังยังยังถือว่ายังถือว่าอ่อนกับกิจกรรมทางการเมืองนะอ่อนในการชุมนุมมากนะแต่ไม่มีใครให้สติพวกเดียวกันเองนั่นแหละ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือ ถัดจากนี้ไปเนี่ย ผมว่าต้องคิดนะ
อืม
คือไปที่ประเด็นชอบธรรมแต่วิธีการไม่ชอบธรรม จะกลายเป็นคนที่เสียความชอบธรรมไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมันเป็นศึกใหญ่ จริงอยู่เมื่อวานนั้นอย่างที่ผมอธิบายกันก็คือว่าภูมิใจไทยเขาก็ไป ไปห้ามล้อไว้เท่านั้นแม่กลับหลังหันนะ
อืม
เพราะคุณอนุทินก็พูดทุกครั้งพูดคำเดียว แล้วหน้าตาไม่มีใครสบายใจทักคน
อืม
นะครับไปเนี่ยคือพูดง่ายๆไปงานศพหน้าตายังไม่เศร้าถึงขนาดนี้ นี่หน้าตาหดหู่นะครับไม่มีชีวิตไม่มีชีวาหมดอะไรตายอยาก นะครับแต่ว่าต้องทำหน้าที่ไง ก็คือหมายความว่าก็ล็อกแม่กลับ หลังหันไปจับมือกับพรรคก้าวไกลใหม่
ใช่ใช่
แล้วก็มีอยู่เท่านี้ ก็เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็ไปหน้าไปหน้าเพื่อให้ปลายทางไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม อืม
และพลังประชารัฐให้ได้ แต่ว่าก่อนไปถึงสองพรรคนั้นก็ผ่านประชาธิปัตย์ไปด้วยนะ
อืม
ซึ่งหลังจากนี้มันกรากเลือดทั้งนั้น
ใช่
นี่ไม่นับกรณีพรรคเล็กๆนี่ไม่ภาษีภาษากัน ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นสีสันอะไร
อืม
แต่ว่าสามพรรคนู่นสามพรรคท้ายเนี่ย
ใช่
ไอ้นี่แหละครับจะเกิดแรงเหวี่ยงทางการเมืองอย่างมโหฬาร ส่วนใครที่ประเมินสถานการณ์ประชาชนต่ำก็ให้เดินไปเลย
อืม
นะครับถ้าอยากจะเรียนรู้นะครับเพราะว่าโดยสถานการณ์นี้นะผมว่าอารมณ์ประชาชนเวลานี้ เริ่มจะบอบบางนะ
อืม
และก็เริ่มเปราะบางตามลำดับ มันมีเส้นแบ่งอีกนิดเดียว
ยิงเออใช่
อีกนิดเดียวอีกอีกไม่มากนะ
ใช่ใช่
เพราะคนเขามีความรู้สึกว่าหนึ่งทำกันไปได้อย่างไร และที่พูดนะกลาย คือมันเป็นเหตุผลที่รับฟังไม่ได้
อืม
นะครับว่าเป็นวิธีการรณรงค์เพื่อได้มาซึ่งคะแนนเสียง คนเอาที่หมายเลย คนเขามีความรู้สึกว่าเขาเขาสู้จริงเดิมพันจริงนะครับแล้วก็ถวายชีวิตจริง มาพูดอย่างนี้กับเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นใครจะคิดอย่างไรทางการเมืองเนี่ยคือวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาทางกลับยากนะ หาทางกลับยากจริงๆด้านหลังก็คลองแสนแสบ <laughs> คือนึกไม่ออกก็ไปโดดคลองซะบ้าง คือมันไม่รู้จะไปทางแยกไปทางไหนจริงๆคือคนที่ผ่านนี่นะ
เออใช่
ผ่านมาเนี่ยนึกไม่ถึงว่าเดินมาถึงจุดนี้ มันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ต้องจารจด นะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะช่างสรรหามาอธิบายไอ้คนที่รู้ภาษามนุษย์หน่อยก็หลีก แต่ว่าคนที่ไม่อับอายก็พยายามเสนอเหตุผลที่น่าอับอาย
ครับ
พื้นฐานโดยรวมโทษทีพื้นฐานโดยรวมเนี่ยคุณเสนอในเรื่องของวิถีประชาธิปไตยการเมืองรูปแบบใหม่นะ
แล้ว อ่า
นี่คือวิถีเลยที่คุณหลักมันอยู่แค่ตรงเนี้ย แต่พอมาถึงตรงเนี้ยคุณกำลังพาเขาไปสู่เก่าล้าหลังไปเลยนี่นี่คือสิ่งที่คนรับไม่ได้เลย
คือ คือตัวเองพยายามเรียกร้องหาการเมืองเรื่องปฏิรูปการเมืองทำการเมืองที่ถูกต้อง
อืม อืม
อืม
แต่นี่โคตรน้ำเน่าเลยนะ
เออใช่
อืม
นะว่ามาเป็นคนก็เอา
อืม
มาเป็นใครก็เอาทั้งนั้น นะครับโหดให้พวกเราก็เอาคือมัน มันอะไรวะเนี่ย
เหมาหมดนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มองมึงคิดได้ยังไง
เออ อืม
มึงเป็นใครวะนั่น มึงบ้าหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม มันต้องอธิบายเหตุผลว่าการเมืองมันต้องอธิบายเหตุผลว่า
ใช่
ว่าทำไปได้ยังไง และใครเป็นกองเชียร์ก็ขาดสตินะ
เสนอแต่สิ่งใหม่ทั้งนั้นเลยเราฟังนะ
และและและพวกนางแบกไปแล้วมันก็สอบมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับมากลับไป
ไอ้อันนั้นอันนั้น
อันนี้อุบาทชาติชั่วหนักเข้าไปอีกอันนี้ต้องใช้คำนี้เลย
เออ
วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างนี้แก้ตาม
ไอ้นี่มันไอ้ไอ้ไอ้นี่พวกสพร
คือไม่ใช่มันอธิบายด้วยเสียงดังท่วงทำนอง เหมือนบางคนไม่เคยไปร่วมต่อสู้อะไรเดี๋ยวนี้ก็วิวัฒนาการเป็นนางแบบเหมือนกัน แล้วก็คอยคอยแท็กไปแท็กมาแท็กไปแท็กมาแล้วคอยเป็นกรรมการคอยควบคุมสมาชิกพรรคไม่แตกแถว
อืม
นี่บ้านเมืองมันเดินมาถึงขนาดนี้
อืม
อืม
ผมจึงบอกว่า คือเริ่มรำคาญในไว้ผมจึงรำคาญในพวกบ้าจริงๆ
อืม
คือหมายความว่าคุณไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างมะรืนพูดอย่าง และคอยตามแก้แก้ไม่ใช่เขาฟังนะมีหน้าที่คอยแท็กไปอธิบาย <laughs> คือหมายความว่า คือตามหอนตามผีอ่ะ
เออ
ผีไปตรงไหนก็ตามหอนไปที่นั่น
<laughs> อันนี้ชัดเจนภาพ
คือพฤติกรรมหอนตามผีอ่ะ
เออ ภาพนี้ก็เห็นชัดหน่อยเออ
เออ
อืม
แล้วแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ คือถ้าประชาชนเราไม่ตั้งหลักกันจริงๆเนี่ย รอบนี้เนี่ยเราจะไปไกลกันใหญ่นะ
โอ้โห
นี่คือการเสียกันคือแล้วก็บ้านเมืองจะขัดแย้งใหญ่
อืม
วาดหวังกันว่า จะพอคิดกันได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงเนี่ยคือมันคนไปขนาดนี้มันก็คนมีสติมันทำไม่ได้
ใช่
การเมืองที่มันมีสติมีความเป็นมามีประวัติศาสตร์ รู้จักผิดชอบชั่วดีเนี่ย สมการทางการเมืองแบบนี้ไม่ได้ อธิบายประชาธิปไตยก็ไม่ได้อธิบายเรื่องการต่อสู้ความเป็นมาประวัติของตัวเองยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันสาหัสสากันกันจริงๆและการหักดิบประชาชนนะผมจะบอกว่า จำไว้ว่าระวังจะจบลงที่ไม่มีแผ่นดินอยู่นะ
ครับ
มันจะเดินไปถึงขนาดนั้นและที่ปรามาสว่าไม่มีคนน่ะ ลองเดินไปอีกทักสองสามจึกอ่ะ
เออ
แล้วจะถึงและจะรู้เลยว่าไอ้ที่คุณคิดเป็นการคิดผิดที่สุด นะครับก็วาดหวังกันว่า คนที่พูดรับปากกับประชาชนว่าอย่างไร ถ้าไม่มีอะไรทำคืนนี้เอาเสียงตัวเองนอนฟังดู
เออ
นอนฟังดูว่า
เออเผื่อได้สติบ้าง
เผื่อได้สติว่าที่ตัวเองพูดเอาไว้ ได้หาเสียงกับประชาชนเอาไว้เนี่ยบัดนี้เข้าข่ายหลอกลวงร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเนี่ย ตัวเองจะรับกับตัวเองไม่ได้ และถ้าตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะประกาศแสดงความรับผิดชอบผมก็เสนอให้ไปโดดคลองแสนแสบเสีย
อืม
มันน่าอับอายขายขี้หน้าเนี่ยพูดเก่งนักไม่ใช่เหรอแต่ละคน ไล่หนูตีหัวโอ้โครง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 นะครับจัดการสองลุงนี่โครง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  วันนี้อยู่ที่ไหนกันหมด
อืม
ความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหน นะครับเก่งกันทั้งนั้นนี่นะครับพูดเก่งฉะฉาน นะครับ <laughs> ฉะฉานทั้งนั้นนะครับโอ้โหเป็นคนที่ซื่อตรงอยู่ตัวตรงกับฝ่ายประชาธิปไตยแล้วยังไง เอายังไงก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ดูดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเขา
อืม
แล้ววันนี้พอพอมาถึงพฤติกรรมตัวเอง คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมซัดแหลกแล้วนะ
อืม
เพราะเท่ากับว่าตัวเองไปร่วมกระบัดสัตว์ด้วย นี่นี่แค่แค่แค่ผ่านด่านเรื่องไล่หนูติวเห่าเนี่ยไอ้นี่หลายคนนั่งอยู่ในพรรคไม่ได้แล้วนะ
ใช่
อืม
หลายคนต้องสำนึกนะมันโดดคลองแสนแสบกันได้นะตัวเองไปพูดหนักเนี่ยนะครับคลิปก็ว่อน อยู่ในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ย ลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ไง นะครับหรือมารบกับผมไม่คิดอะไรไม่ออกก็มารบได้ แต่ว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้ คือคุณจะเนี่ยนะครับคือถ้าไม่มีประวัติความเป็นมา นี่ผ่านการต่อสู้กันมาแท้ๆนะครับและที่สำคัญคุณไปหาเสียงกันแบบนี้
อืม
แล้ววันนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวเป็นวิธีการรณรงค์ออกมาพูดด้วย
อืม
ออกมาพูดตามหัวหน้าพรรคเลย
ครับ
คนก็จะได้รู้เช่นเห็นชาติไงนะ คือวันนี้เลยที่ผมบอกว่าภูมิใจไทยเขาไม่มีอะไรเสียเลย เขาได้ประโยชน์ด้วยซ้ำในเรื่องไล่หนูตีหัวเพราะว่าพรรคเพื่อไทยสารภาพสิ้นแล้ว
ก็เมื่อวานเหมือนขอโทษนั่นแหละ
ก็เหมือนขอโทษนั่นแหละคือการสารภาพสิ้น แต่ว่าความเป็นมนุษย์ของคนเนี่ย นะครับที่สำคัญคือประชาชนที่เขาไปร่วมเป็นร่วมตายกันมานั่นเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกกับพฤติกรรมนี้ยังไง ก็เอาละถึงไหนเดินหน้าแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ถึงพูดได้ง่ายว่าต้องการจะเลือกหนทางนี้ก็ไปให้สุดเลย
อืม
ก็จะได้รู้กัน
คือจริงๆบ้านเมืองมันประชาชนลุกขึ้นเนี่ยบนพื้นฐานความชอบธรรมทั้งนั้นนะไม่ได้ลุกขึ้นพื้นฐานความความที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
ครับ
พฤษภาสามห้ากฎหมายชอบ แต่ความชอบธรรมไม่ชอบ ของพันธมิตรขึ้นมาตอนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องความชอบธรรมทั้งนั้นนะ บางเรื่องอาจจะผิดกฎหมายแต่ว่าการที่บิดเบนไม่ชอบไม่ไม่เข้าสู่กระบวนการกฎหมายประนามกระบวนการนี่ก็เป็นเรื่องความชอบธรรม ตอนพี่น้องประชาชนเสื้อแดงก็เป็นเรื่องความชอบธรรมของรัฐบาล อภิสิทธิ์ ตอนห้าเจ็ด ครั้งสุดท้ายของยิ่งลักษณ์ ก็เป็นเรื่องความชอบธรรมนะ
ครับ
คิดให้ดีๆคือจะถ้าจะเอาเรื่องกฎหมายเป็นหลักประกันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ
กฎหมายเป็นเรื่องรองนะ
เป็นเรื่องรอง
ความชอบธรรมนี่เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่ชอบธรรมเนี่ย มันอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
ต่อให้คุณมีอำนาจเต็มถือกฎหมาย แต่คุณไม่มีความชอบธรรม ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยหาความชอบธรรมไม่ได้เลย
ใช่
การกล่าวอ้างเรื่องอะไรก็ตามมันขาดซึ่งความชอบธรรม ซึ่งเป็นข้อแรกและเป็นด่านสำคัญ ในการเข้าสู่อำนาจ
อืม
เมื่อข้อแรกของการเข้าสู่อำนาจมันไม่ชอบธรรมเสียแล้วเนี่ย คุณจะปกครองประเทศให้มีความชอบธรรมได้ยังไง
ครับ
มันจบมาตั้งแต่จุดสตาร์ทแล้ว
ครับ อืมกลายเป็นเรื่องโป้ปดมดเท็จเพื่อให้ได้คะแนนเสียงไป
อืม
นะครับ
ก็ทุกครั้งมันเกิดอย่างเงี้ยมันเกิดอย่างนี้
แล้ววันนี้ก็เรื่องแดงขึ้นมานะครับ
อืม
นะครับวันนี้ก็เป็นความเหมาะสมตามที่ว่านะก็คุยกันประมาณนี้ <laughs> กำลังเหมาะสมในเรื่องของที่เพื่อไทยมีพฤติกรรมแบบนี้สองวันเต็มๆนะครับที่ได้เห็นนะฮะในวัน
เออ
แล้วมามาพูดที่ผมไปออกรายการมาพูดก็ประเทศไทยต้องไปต่อไอ้นี่คำขวัญรวมไทยสร้างชาตินี่
นี้
เออเออ
หว่า
เถียงกันเบอร์
คิดไม่ทัน คิดไม่ทันก็ต้อง
คือหมายความว่ามันเบลอ
มันเบลอ
อืม
มันเบลอคือคือเขาเขาออกอากาศก่อนเขาพูดก่อนแต่ผมผมพูดทีหลัง
ครับ อืม ครับ
ผมว่าเออคนเรามันไปได้ไกลถึงขนาดนี้เอาหาความสำราญตามสบาย
อืมนะครับก็
นะครับปลายทางศรีธัญญาเอา
เออ
<laughs> คือพูดโม้มากๆบางทีมันก็เริ่มหลุดจากหลักการของตัวเองไปนะที่เคยพูดดีมาในอดีตวันนี้ขอบคุณคุณจตุพรพรหมพันธุ์และคุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับพี่
ใช่ใช่ใช่ สวัสดี
ครับสวัสดี
ทองขาวครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมธงชัยกมิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ